ตอนที่ 65 ชื่อตอนว่า รังไหมผีเสื้อ ชั้นหนึ่งของศาลาสมบัติมีชีวิตชีวา พอๆกับงานวัดที่ลินหยวนเคยไปเที่ยวในชีวิตก่อนหน้านี้ คนส่วนใหญ่ที่เดินไปมามีใบหน้าที่มีความสุข ความจริงแล้วผู้คนส่วนใหญ่ที่ซื้อของรอบๆชั้นหนึ่งเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมพลังงานวิญญาณฉีได้สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณฉีเป็นคนกลุ่มน้อยที่นี่ ชั้นแรกของศาลาสมบัติในเมืองหลักของสหพันธ์เรเดียนส์จะเป็นสถานที่ที่คนธรรมดาจะได้ใกล้ชิดกับผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณฉีมากที่สุด ร้านค้าแสดงทุกร้านจะมีผู้ขายเฟยอยู่ข้างๆ ผู้ขายฟอเรจหิมะสองหางกำลังแนะนำให้กับเด็กตัวเล็กและแม่ของเธอ จะเห็นได้ว่าเด็กตัวเล็กนั้นชื่นชอบฟอเรจหิมะสองหางที่น่ารักอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันไม่เหมาะที่จะทำพันธสัญญาเป็นเฟย์ตัวแรก พลังจิตวิญญาณของผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม เนื่องจากข้อจำกัดของพันธสัญญาเฟย์ตัวแรก มันจึงเป็นได้แค่เฟย์ระดับบรอนซ์ หากพวกเขาต้องการจะไปต่อและทำพันธสัญญากับเฟย์ระดับซิลเวอร์ ผู้ทำพันธสัญญาก็ไม่อาจจะสามารถรองรับพลังของมันได้ ภายในสหพันธ์เรเดียนส์มีกรณีที่เฟย์ระดับสูง หดตัวโดยประมาท และนั่นส่งผลถึงให้พลังงานทางจิตวิญญาณของผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณฉีพังทลายลง เมื่อพลังวิญญาณพังทลายลง บุคคลผู้นั้นก็จะกลายเป็นผัก แม้ว่าจะพบผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณฉีระดับสูง เพื่อปลุกผู้ที่อยู่ในสภาพนั้น แต่ความเสียหายของขอบเขตพื้นที่ทางจิตวิญญาณของพวกเขานั้นก็ไม่สามารถซ่อมแซมได้ มันจะทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณฉีกลายเป็นคนธรรมดาที่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานจิตวิญญาณ แต่ไม่สามารถทำพันธสัญญากับเฟย์ได้ ชายสวมหน้ากากนั่งอยู่ที่พื้นทำให้ลินหยวนรู้สึกว่าเขาไม่เข้ากับสภาพแวดล้อมโดยรอบจริงๆ สภาพแวดล้อมโดยรอบนั้นผ่อนคลายและไร้กังวลมาก อย่างไรก็ตามชายสวมหน้ากากกำลังนั่งไขว่ห้าง อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเห็นใบหน้าของเขาอย่างชัดเจน แต่เขาก็เปล่งออร่าที่มืดมนเป็นพิเศษ ออร่าที่มืดมนมีร่องรอยของความว่างเปล่าและเย็นชา นี่เป็นความรู้สึกที่หลินหยวนค่อนข้างคุ้นเคย เหมือนกันกับก่อนที่หลินหยวนตระหนักว่าเขาไม่สามารถสัมผัสจิตวิญญาณฉีได้ในเวลาเดียวกัน ความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของเขานั้นอ่อนแอมาก จนทำให้เขารู้สึกสิ้นหวัง อย่างไรก็ตามครอบครัวของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเขาต้องพาจือฉีไปรอบๆเพื่อหาทางเอาตัวรอด ตอนนั้นหลินหยวนอยู่ในโลกที่มืดมน และเขาก็ได้ระงับความสิ้นหวังของเขาเอาไว้ในก้นบึ้งของหัวใจ ความสิ้นหวังนั้นได้รับการแก้ไขในที่สุด จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ร่างกายของเขาฟื้นตัว หลินหยวนมองไปยังชายที่สวมหน้ากากโดยตรง เนื่องจากชั้นวางข้างๆเขา มีรังไหม4อันที่ห่อด้วยผ้าไหม รังไหม3ใน4มีขนาดประมาณอินทผลัมสีแดง ในขณะที่รังไหมอีกอันมีขนาดประมาณครึ่งกำปั้น ผ้าไหมสีขาวถูกทอเข้าด้วยกันอย่างประณีตและมีลวดลาย สำหรับรังไหมที่มีขนาดประมาณอินทผลัมสีแดง มีเฉดสีขาวที่ต่างกัน ขณะที่รังไหมขนาดเท่ากำปั้น มีสีเขียวอ่อน รังไหมเหล่านี้ดึงดูดความสนใจของหลินหยวน เพราะเขาเปิดใช้งานความสามารถ True Data รังไหมทั้งสีนี้ล้วนมีค่า รังไหมที่มีขนาดเท่ากับผลอินทผลัมสีแดง ที่มีเฉดสีขาวนั้น อาจจะดูธรรมดา แต่จากข้อมูล True Data รังไหมนั้นกำลังหล่อเลี้ยง Blue Flash Butterfly ต้องรู้ก่อนว่า Blue Flash Butterfly นั้นไม่เป็นที่รู้จักในหมู่ของพลเมืองสหพันธ์ Radiance มันเป็นเฟย์ระดับ normal มีสีฟ้าสดใส และปีกของมันจะแวววาวด้วยแสงเมื่อมันบิน มันเป็นผงเกรดสีน้ำเงินบนปีกของพวกมัน ดังนั้นแทนที่จะบอกว่ากำลังบิน จะดีกว่าไหมถ้าบอกว่าพวกมันกำลังกระพริบ Blue Flash Butterfly อาจจะไม่เป็นที่รู้จักกันทั่วไป แต่รูปแบบที่พัฒนาแล้วคือ Blue Light Goddess ได้รับการสวมมงกุฎให้เป็นเฟย์ที่สวยที่สุดอันดับที่ 6 จาก 10 อันดับแรก นอกจากนี้ก็ยังเป็นเฟย์ประเภทแมลงเพียงชนิดเดียวใน 10 อันดับแรกของเฟย์ที่สวยงามที่สุด อันที่จริงมักจะมีการโต้เถียงกันเกี่ยวกับอันดับของ Blue Light Goddess Butterfly ในระหว่างการจัดอันดับความนิยมของ Blue Light Goddess Butterfly เป็น1ใน 3 อันดับแรก อย่างไรก็ตาม Blue Light Goddess Butterfly มีเพียงแค่ความสามารถพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ในขณะที่ความสามารถระดับสูงมันก็ค่อนข้างไร้ประโยชน์ ดังนั้นมันจึงสามารถอยู่ในอันดับที่ 6 แม้ว่าความนิยมจะเป็น1ใน 3 อันดับแรก เหตุการณ์นี้ก็ยังคงสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากในบรรดาเฟย์ที่มีความสามารถในการจัดอันดับ หลินหยวนต้องการความสามารถพื้นฐานของ Blue Flash Butterfly นั่นก็คือ Siren Scale Powder เมื่อผงของเกล็ด Blue Flash Butterfly ถูกปลดปล่อยออกมา ก็จะมีเอฟเฟกต์ไซเรน ไซเรนนั้นเป็นความสามารถประเภทควบคุมที่ทรงพลังมาก เมื่อเฟย์วิวัฒนาการมีเพียง2ทิศทางที่แตกต่างกัน 1. คือมุ่งสู่สายเลือดดั้งเดิม อีก 1 มุ่งสู่การกลายพันธุ์ทางด้านจิตวิญญาณ เฟย์ประเภทการกลายพันธุ์ทางจิตวิญญาณแล้ว ได้แต่ต้องมุ่งหน้าบนเส้นทางการโจมตีด้วยทักษะ Siren Scale Powder นับได้ว่านี่คือการกลายพันธุ์ทางด้านจิตวิญญาณสำหรับเฟย์ที่ถูกห่อหุ้มด้วยทักษะ Siren Scale Powder เฟย์ตัวนั้นก็จะไม่สามารถปลดปล่อยความสามารถของพวกเขาได้ อย่างไรก็ตาม ทักษะ Silent Scale Powder นั้นไม่สามารถอยู่ยงคงกระพัน เพราะมันไม่สามารถต่อต้านทักษะเฉพาะตัวได้ อันที่จริงแล้ว ถ้าเฟย์ฝ่ายตรงข้ามสามารถสลายทักษะ Silent Scale Powder ของ Blue Fat Butterfly เฟย์ที่ได้รับผลกระทบจะสามารถฟื้นฟูความสามารถของมันได้ในทันที อย่างไรก็ตามในกรณีของทักษะ Silent Scale Powder ก็ยังคงเป็นหนึ่งในความสามารถในการควบคุมที่แข็งแกร่งที่สุด ลินหยวนได้ขบคิดเกี่ยวกับมอร์เบียส ถ้าหากว่ามอร์เบียสใช้ทักษะ Spirit Lock เขาคำนึงถึงทางเลือกมากมาย แต่เขาก็ไม่เคยนึกถึง Blue Fat Butterfly เลย เหตุผลนั้นเรียบง่ายและตรงไปตรงมา ลินหยวนไม่มีความสามารถในการรับ Blue Fat Butterfly แต่ตอนนี้รังไหมบนชั้นโชว์สินค้าของชายสวมหน้ากากทำให้ลินหยวนนึกออก เฟย์ที่เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของผีเสื้อ ได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของแมลงที่ถูกจัดอันดับไว้ในกลุ่มของ Order Lepidoptera หลังจากที่พลังงานทางจิตวิญญาณฉีตื่นขึ้น เฟย์ประเภทผีเสื้อ ได้วิวัฒนาการภายใต้อิทธิพลของพลังงานทางจิตวิญญาณทำให้พวกมันใหญ่ขึ้นและสวยงามมากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้กับศัตรูตามธรรมชาติของผีเสื้อ จับพวกมันได้อย่างง่ายดายดังนั้น 90% ของกลุ่มสายพันธุ์ Order Lepidoptera ได้สูญพันธุ์ไปในระหว่างการปลุกพลังงานทางจิตวิญญาณฉี ส่วนที่เหลืออีก 10% ก็ค่อยๆถูกกำจัดออกไปด้วยเหตุผลหลายประการ นอกจากนี้ก็ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้แมลงชนิดต่างๆของผีเสื้อไม่ค่อยปรากฏและหายากมาก ความงามและความหายากของผีเสื้อสายพันธุ์นี้ทำให้ราคาสูงด้วยเหตุผลที่ไร้สาระ หากมีเฟย์สายพันธุ์ผีเสื้อที่หายากกว่าสายพันธุ์นี้ ราคาของผีเสื้อสายพันธุ์นี้ก็คงจะไม่สูงเท่านี้ ด้วยเหตุนี้หลินหยวนจึงไม่กล้าแม้แต่จะพิจารณาความสามารถพื้นฐานของ Blue Fat Butterfly เป็นทางเลือกก่อนหน้านี้ เฟย์สายพันธุ์ผีเสื้อมีลักษณะพิเศษ เป็นไปไม่ได้ที่จะระบุชนิดของผีเสื้อ เมื่อพวกมันยังอยู่ในรังไหม หากใช้วิธีอื่นในการตรวจสอบชนิดของผีเสื้อ อาจจะทำให้เกิดปัญหาในการพัฒนากับเฟย์ประเภทผีเสื้อได้ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม ไม่มีผีเสื้อชนิดใดที่ยังคงอยู่ในรังไหมที่ปรากฏในตลาด บังเอิญในบรรดารังไหมทั้ง 4 นี้ มี Earth Powder Butterfly ซึ่งเหมาะมากสำหรับจือฉี Earth Powder Butterfly ไม่ใช่ของหายาก แต่มันมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างเส้นทางการวิวัฒนาการ ดังนั้นเมื่อ Earth Powder Butterfly วิวัฒนาการ ทิศทางการวิวัฒนาการของมันจึงมีหลากหลายอย่างแท้จริง ทิศทางวิวัฒนาการอย่างหนึ่งคือแนวทางที่หลินหยวนได้วางแผนไว้สำหรับจือฉีแล้ว เมื่อ Earth Powder Butterfly พัฒนาด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์จนไปถึงระดับบรอนซ์และพัฒนากลายเป็นผีเสื้อที่โตเต็มวัย และเมื่อมันได้กลายเป็นผีเสื้อที่โตเต็มวัย และถูกเลี้ยงดูด้วยอัญมณีพิเศษ และพลังงานวิญญาณ มันก็จะกลายเป็น Jade Butterfly ถ้าหาก Jade Butterfly มีโอกาสพัฒนาไปถึงสายพันธุ์แฟนตาซี มันก็จะสามารถพัฒนาให้กลายเป็น Tourmaline Emperor Butterfly ในตำนานได้ ตอนที่ 66 ชื่อตอนว่าอุบัติเหตุ ลินหยวนดึงจือฉีไปที่เคาน์เตอร์ของชายสวมหน้ากาก ก่อนที่จะพบเจอ ลินหยวนไม่กล้าที่จะเลือก Blue Fat Butterfly เนื่องจากว่าเขาไม่ได้พิจารณามันเป็นตัวเลือก เพราะว่าความหายาก อย่างไรก็ตาม เนื่องจากว่าเขาได้พบเจอมันแล้ว แล้วมันก็เป็นการพบเจอกันโดยบังเอิญ มันก็เป็นโอกาสที่ดีอย่างแน่นอน ลินหยวนไม่มีเหตุผลที่จะไม่คว้าโอกาสนี้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจอย่างเงียบๆที่จะได้รับ Blue Fat Butterfly ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จือฉีเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสีหน้าของลินหยวนเปลี่ยนเป็นจริงจัง เมื่อเขาเดินไปที่รังไหมทั้งสี่ เธอเดินตามหลินหยวนไปอย่างเงียบๆ และสังเกตรังไหมทั้งสี่อย่างระมัดระวัง เธอมองไม่เห็นสิ่งผิดปกติของพวกมัน แต่เธอรู้ว่ารังไหมนั้นไม่ธรรมดา เพราะหลินหยวนมองพวกมันด้วยความจริงจัง ผมขอทราบราคารังไหมทั้งสี่อันได้ไหม หลินหยวนถาม เมื่อชายสวมหน้ากากได้ยิน แต่เขาก็ไม่ได้ยืนขึ้นและตอบอย่างเฉยเมยว่า ผมจะยอมรับก็เมื่อต่อคุณรับมันไปทั้งหมด คุณจะต้องจ่ายทั้งหมด 120 Radiance ดอลลาร์ให้ผม และคุณก็สามารถรับมันไปได้ทั้งหมดเลย ลินหยวนประหลาดใจ แม้ว่า 120 Radiance ดอลลาร์ไม่ใช่ราคาที่เพียงพอสำหรับการซื้อ Blue Fat Butterfly แต่มันก็ยังแพงเกินไปสำหรับรังไหม ท้ายที่สุดแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจสอบว่ารังไหมมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง รังไหมแต่ละตัวเป็นเหมือนถุงโชคลาภ เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะบินออกมาจากรังไหม ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเรื่องยากมากที่รังไหมจะมีขายอยู่ในตลาด ลินหยวนอาจจะต้องการ Blue Fat Butterfly แต่เขายังคงไม่ตัดสินใจซื้อรังไหมทั้งสี่ในทันที ในขณะที่เขากำลังคิดหาวิธีตอบโต้ หญิงวัยกลางคนที่อยู่ข้างๆลินหยวนก็พูดว่า หนุ่มน้อย เจ้าอย่าได้ถูกหลอก ฉันเห็นคนนี้มาหลายวันแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเขาใช้วิธีการแบบใด ในการตั้งร้านที่มีรังไหมผีเสื้อ4ตัว รังไหมผีเสื้อมีคุณสมบัติที่จะขายในศาลาสมบัติได้อย่างไร แผงขายอื่นๆ ขายรังไหมได้เพียง 50,000 ดอลลาร์สหพันธ์ แต่ชายคนนี้นั้น เขาขายรังไหมหนึ่งรังในราคา 30 Radiance ดอลลาร์ เฟระดับบรอนซ์มันจะบินออกมาจากรังไหมโดยตรงหรือยังไง เห็นได้อย่างชัดเจนว่าหญิงสาววัยกลางคนกลัวว่าหลินหยวนอาจจะถูกฉ้อโกงและก็พูดดังขึ้นเล็กน้อยผู้คนมากมายในบริเวณใกล้เคียงเริ่มมองไปยังทิศทางของพวกเขาในขณะนั้นหลินหยวนก็ได้ยินเสียงที่อ่อนล้าและแหบแห้งของชายสวมหน้ากากรังไหมทั้งสี่รังนี้เป็นรังไหมของผีเสื้อทั้งหมด พวกเขาทั้งหมดเหล่านี้มาจากส่วนลึกของป่าไร้จุดจบชายสวมหน้ากากพูดอย่างเฉยเมยและหยุดพูดในภายหลังหญิงวัยกลางคนที่อยู่ข้างๆหลินหยวนรู้สึกโกรธมากขณะที่เธอกล่าวว่าต้นไม้ที่สั้นที่สุดในส่วนลึกของป่าอันไร้จุดจบมีความสูง30 เมตรแล้วรังไหมซ่อนอยู่ใต้ใบของต้นไม้ยักษ์เหล่านั้นแล้วคุณจะหามันเจอได้อย่างไรกันเมื่อหลินหยวนได้ยินคำพูดของชายสวมหน้ากากเขาก็รู้สึกว่าน้ำเสียงที่ดื้อรั้นภายในคำพูดเหล่านั้นได้กระตุ้นหัวใจของเขา คำอธิบายอาจจะฟังดูดื้อรั้นและอ่อนแอในความเข้มแข็งแต่มันก็โดดเดี่ยวและผิดปกติเสียงโห่ร้องก้องอยู่รอบๆดังขึ้นเรื่อยๆร้านนี้กลายเป็นร้านที่มีชีวิตชีวาที่สุดบนชั้นหนึ่งของศาลาสมบัติทุกสิ่งในโลกนี้ไม่สามารถรอดพ้นจากปรากฏการณ์เช่นตาของพายุเฮอริเคนทุกคนมารวมตัวในทิศทางเดียวกันตอนนี้ร้านค้าเป็นที่จับตามองของพายุเฮอริเคนและดึงดูดทุกคนอย่างต่อเนื่องในขณะที่ผู้ดูแลของศาลาสมบัติซึ่งสวมชุดพิเศษเดินเข้ามาเมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาดูสถานการณ์เขาก็พูดกับหญิงวัยกลางคนที่พูดไม่หยุดทันทีว่าคุณป้าฉันรู้ว่าคุณอาจจะใจดีแต่ร้านค้าของศาลาสมบัตินั้นได้รับการรับรองจากศาลาสมบัติแล้วค่ะเมื่อหญิงวัยกลางคนได้ยินเช่นนั้นและส่วนใหญ่เนื่องจากว่าศาลาสมบัตินั้นเป็นผู้รับประกันเธอจึงไม่ได้พูดด้วยน้ำเสียงที่ราวกับว่ากำลังพูดกับคนทำดาบอย่างไรก็ตามเธอยังคงชี้ไปที่รังไหมทั้งสี่และถามว่าทำไมรังไหมผีเสื้อทั้งสี่ตัวนี้ถึงมีคุณสมบัติที่จะอยู่ในศาลาสมบัติได้ล่ะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจสอบชนิดของผีเสื้อ ในขณะที่พวกมันเหล่านี้ยังคงอยู่ภายในรังไหมคำพูดของหญิงวัยกลางคนทำให้พนักงานนิ่งงันเพราะเธอก็ไม่รู้จะพูดอะไรไปสักครู่แล้วเธอก็ไม่สามารถบอกได้ว่าผู้บริหารขอให้ฉันทำการดูแลพื้นที่ตรงนี้เป็นพิเศษ เจ้าหน้าที่ก็ยังรู้สึกสงสัยว่าเหตุใดฝ่ายบริหารจึงให้การปฏิบัติที่ดีเยี่ยมแก่ชายสวมหน้ากากที่หดหู่คนนี้ พวกเขาทำผิดกฎทั่วไปเกี่ยวกับชั้นแรกของศาลาสมบัติด้วยการละเว้นอาจจะเป็นเพราะความมั่งคั่งและอำนาจแต่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ชายสวมหน้ากากคนนี้จะดูเหมือนเป็นคนมีอำนาจและจะมีอะไรอีกล่ะ และเธอก็นึกเหตุผลไม่ออกจริงๆในขณะนั้นโทรศัพท์มือถือของชายสวมหน้ากากก็ดังขึ้นเขารับสายและร่างกายของเขานั้นก็เกร็งขึ้นทันทีลินหยวนอาจจะมองไม่เห็นใบหน้าของชายสวมหน้ากากแต่เขาก็รู้ว่ามันไม่สงบแน่นอนหลังจากวางสายชายสวมหน้ากากก็มองไปยังลินหยวนและกล่าวว่า ถ้าคุณต้องการซื้อพวกมัน ในวันพรุ่งนี้ให้มาในเวลาเดียวกันในตอนเย็น ผมสามารถให้คุณพิสูจน์ได้ว่า ผมได้รังไหมผีเสื้อเหล่านี้จากส่วนลึกของป่าอันไร้จุดจบจริงๆ จากนั้นชายสวมหน้ากากก็ออกจากศาลาสิ่งมีชีวิตที่หายาก ด้วยความรีบร้อน ลินหยวนไม่คาดคิดว่าความลังเลใจเล็กน้อยของเขาทำให้เกิดอุบัติเหตุมากมายเช่นนี้ เมื่อผู้ขายออกไปแล้ว เห็นได้อย่างชัดเจนว่าการซื้อขายจะไม่เกิดขึ้น เนื่องจากชายสวมหน้ากากนั้น ได้บอกแล้วว่าเขาจะมาที่นี่ในวันรุ่งขึ้น ลินหยวนจึงตัดสินใจที่จะกลับมาในวันพรุ่งนี้ ลินหยวนไม่มีความสบายใจเลย เพราะเขาค้าขายไม่เสร็จ และยังไม่ได้รับ Blue Fat Butterfly ในตอนนี้ลินหยวนก็เพิ่งคิดได้ว่า ถ้าเขาจะหาสิ่งของที่ดี ตราบที่เขาสามารถจ่ายได้ เขาจะไม่ลังเลอีกต่อไป ไม่อย่างนั้นแล้วก็โอกาสก็จะหลุดลอยไปในพริบตา หลังจากประสบเหตุการณ์นี้ ลินหยวนไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะเดินซื้อของอีกต่อไป หากเขาสามารถทำการค้านี้ให้เสร็จสิ้นในวันพรุ่งนี้ รังไหม1 ใน 4 ตัวนี้ก็จะมีผีเสื้อโตเต็มวัย ดังนั้นจือฉีก็จะได้รับเฟย์ตัวที่2ของเธอเช่นกัน ทุกอย่างจะถูกตัดสินในคืนพรุ่งนี้ หลังจากส่งจือฉีกลับไปยังสถาบันแล้ว ลินหยวนก็ขึ้นรถมาถึงบริเวณใกล้เคียงสมาคมปรมาจารย์นักสร้าง จากนั้นเขาก็มองหาที่พักและเตรียมเข้าร่วมการสอบปรมาจารย์นักสร้างในเช้าวันพรุ่งนี้ ในที่พักอาศัยของเจ้าเมือง ซึ่งไม่ไกลจากสมาคมปรมาจารย์นักสร้าง มีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่บนที่นั่งของเจ้าเมือง เธอสวมใส่เสื้อผ้าสีอลิสลินที่เป็นเสื้อผ้าสีแดงเลือดนก เธอพูดกับคนที่3ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เพิ่มกำลังคนเป็น2เท่าที่รอยแยกมิติรอบๆเมืองเรดบัต จะต้องมีการเสริมกำลังภายใน2เดือน วางเรื่องของวันพรุ่งนี้ไว้ก่อน แล้วเตรียมข้อเสนอที่จะคุยกับฉันในตอนกลางคืน ชาย2คนรับทราบและถอนตัวจากสถานที่แห่งนี้ ขณะที่ชายชรายังคงยืนอยู่ที่นั่น ท่านหลอดหลิงเซียว ฉันขอทราบความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับผู้เข้าร่วมที่ได้รับการบ่มเพาะจากนักเรียนจิตวิญญาณของกลุ่มนี้ได้ไหม เขาถาม หลิงเซียวหยิบหนังสือผ้าไหมขนาดใหญ่ออกมา มันเต็มไปด้วยข้อมูลส่วนบุคคลหลายแถว แต่เกือบทั้งหมดถูกขีดฆ่าไปแล้ว หนังสือผ้าไหมมีผู้เข้าร่วมการบ่มเพาะมากกว่า100คน และมีเพียง5คนที่น่าสนใจ นอกจากนี้ยังมีเกือบ30คนที่ยังได้รับเครื่องหมายคำถาม ฉันจะตัดสินใจเลือกผู้เข้าร่วม100อันดับเรดบัต5คนจาก20คน ส่วนที่เหลืออีก34จะถูกเก็บไว้เพื่อสังเกตการณ์ให้ความสำคัญกับนักเรียนที่มีเฟระดับชั้นเอลิทที่มีทักษะเสียสละ ถ้านักเรียนมีศักยภาพมาก ก็ให้เพิ่มนักเรียนคนนั้นเข้าไปด้วย คำอธิบายเพิ่มเติมของอันดับ Lepidoptera นะคะ ก็คือแมลงที่อยู่ในอันดับนี้จะมีแผ่นปีกปกคลุมด้วยเกล็ดสีเล็กๆ ซึ่งเรียงซ้อนกันเป็นแบบกระเบื้องมุมหลังคา เกล็ดสีเล็กๆเหล่านี้เมื่อดูด้วยตาเปล่าจะเห็นเป็นผงสีต่างๆ ซึ่งจะหลุดติดมือออกมา